ดูบรรยากาศของพรรคเพื่อไทยช่วงเช้าที่ผ่านมากันหน่อย
ค่ะ
ซึ่งนัดประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคกับสสของพรรคเนี่ยเพื่อที่จะเคาะออกมาให้เป็นมติอย่างเป็นทางการของเพื่อไทยนะครับ ก็ปรากฏว่ามีบรรดาแกนนำพรรค เข้ามาร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงนะครับ คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกเพื่อไทยก็มาคุณอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ อืม
นี่ก็มาเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรกับสื่อนะครับ บอกว่าเดี๋ยวขอไปคุยก่อน แล้วเดี๋ยวพอมีมติยังไงจะแจ้งให้สื่อได้ทราบนะครับคุณผู้ชมครับ นอกจากนี้มีแกนนำคนอื่นๆ อย่างคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ นี่ก็มาคุณภูมิธรรมเวชยไทยนะครับ
ค่ะ
ก็เข้ามาแน่นอนว่าคุณผู้ชมนี่นักข่าวก็จะมาถาม
อืม
มาเรียบๆเคียงๆขี่ม้ารอบค่ายก่อน ยังไงนะครับ
ค่ะ
วันนี้ท่าทีข่าวมันจะมีอย่างนั้นอย่างง้นอย่างนี้จริงหรือเปล่าครับคุณผู้ชมครับอ่ะคนหนึ่งที่เหมือนกับจะบอกใบ้ ออกมาหน่อยหนึ่งก็คือคุณสุริยะ คุณสุริยะเนี่ยเป็นหนึ่งในคณะเจรจาของเพื่อไทยนะครับ บอกว่าอ่ะถ้าให้คุณสุริยะพูดเมื่อตอนเช้าที่เข้าพรรคเนี่ยบอกมีแนวทางหนึ่งบอกเป็นแนวทางนะ เป็นแนวทางหนึ่งที่อาจจะเป็นไปได้ว่าเพื่อไทยเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์หัวหน้าพรรคประชาชาติเนี่ยลงชิงตำแหน่งประธานสภา
อืม
อาจารย์วันนอร์จากประชาชาติ เอ้า
อืม
ไม่ได้มาจากเพื่อไทยไม่ได้มาจากก้าวไกล
ไม่ได้จากเพื่อไทย
เอ้าเป็นคนตรงกลางเลยไหมซึ่งอันนี้เป็นแนวคิดที่คุณสุริยะบอกว่ามีความเป็นไปได้
อืม
แต่ที่พูดยังไม่ได้ฟันธงนะเพราะต้องเอาไปคุยในที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคก่อนนะครับ
ค่ะ
และคุณสุริยะบอกเชื่อว่าหากกรรมการบริหารพรรคของเพื่อไทยมีมติ เสนอชื่ออาจารย์วันนอร์ ชิงตำแหน่งประธานสภา จะสามารถอธิบายชี้แจงกับสสให้เข้าใจได้นะครับคุณผู้ชมก็เหมือนกับว่าเป็นการแก้ปัญหาสยบความขัดแย้ง ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล
อืม
ก็จะได้ไม่ต้องมีพรรคใดพรรคหนึ่งได้เลย
ค่ะ
เอาพรรคตรงกลางพรรคที่ 3 แล้วก็อยู่ในขั้ว8พรรคการเมือง8พรรคร่วม ได้ไปนั่งเก้าอี้ประธานสภาอ้าวถามแล้วกันถ้าอย่างนั้น เท่ากับถ้าเกิดมีอาจารย์วันนอร์เนี่ยเพื่อไทยยอมเสียเก้าอี้โควต้าประธานสภาหรือเปล่า
คุณสุริยะบอกว่าคือเพื่อไทยเราเนี่ยต้องการแค่ว่าให้การเมืองเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปได้ ถ้าเป็นทางออกที่ดีเมื่อพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลยังไม่มีข้อสรุปการเสนอชื่อคนกลางมันก็ดูเป็นทางออกที่น่าจะทำให้ลงตัวมากที่สุด
เพราะมันเจอตรงกลางไงใช่ไหมมันไม่ซ้ายมันไม่ขวา
ใช่ อืม
มันไม่เอียงไปฝั่งไหนอันนี้คือในมุมของคุณสุริยะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าได้ทาบทามอาจารย์วันนอร์ไว้เป็นการเบื้องต้นแล้ว
อืม
เดี๋ยวเอาไปคุยในที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคอีกทีหนึ่งแล้วกัน ว่าจะรับหรือไม่รับไอเดียนี้แล้วหลังจากนั้นคุณสุริยะก็เดินขึ้นลิฟต์ไปเลยครับ
เห็นว่าเพื่อไทยสรุปจะเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์ เป็นตัวกลางเหรอคะเพื่อลดปัญหาความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยก้าวไกล
ครับ คงเป็นแนวทางนั้นครับ
เบื้องต้นยืนยันว่า อันนี้เป็นความเห็นมติของกรรมการบริหารพรรคแล้วใช่ไหมคะ
คือ ในขณะนี้เรากำลังจะเดินทางไปแนวนั้นแล้วก็คงจะต้อง
คือถ้าเพื่อไทยรับแนวทางนี้ ก้าวไกลจะรับด้วยไหมอันนี้ไม่รู้เนาะเพราะว่านักข่าวไป่รอเนี่ยอยู่ที่พรรคเพื่อไทยส่วนคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรค
ค่ะใช อา
บอกว่าการเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์เพื่อลดความขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยก้าวไกลเดี๋ยวใจเย็นขอประชุมสส
อืม
พรรคก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็คงจะได้ถกจะได้เถียงกันในที่ประชุมพรรคนะครับเบื้องต้นคณะกรรมการคณะเจรจาค่อนข้างมีแนวทางชัดเจนว่าจะเสนอชื่ออาจารย์วันนอร์ใช่หรือไม่นักข่าวพยายามจี้ถาม
อา
ใช่หรือไม่คุณภูมิธรรมบอกพูดเต็มปากขนาดนั้นยังไม่ได้เพราะพยายามที่จะหาทางออกคิดวิธีที่ดีที่สุดรักษาความเป็นประชาธิปไตยรักษาเจตจำนงของพี่น้องประชาชนเอาไว้
ค่ะ แล้วก็ยังพูดถึงสิ่งที่อาจารย์วันนอร์พูดเมื่อวานน่ะบอกว่าก็ได้ใจนะถึงแม้ว่าที่อาจารย์วันนอร์พูดว่าถึงแม้ว่าจะเหลือเวลาอีกไม่ถึง20ชั่วโมงแต่ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญที่พวกเราจะต้องหาทางออกให้ดีที่สุดโดยเฉพาะระหว่างสองพรรคก็คือก้าวไกลกับเพื่อไทยแล้วเมื่อถามว่าพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลเนี่ยถ้าเจรจาไม่ลงตัวจริงๆการมีตัวกลางถือว่าเป็นทางออกที่ดีที่สุดหรือเปล่าคะคุณภูมิธรรมคุณภูมิธรรมเองเนี่ยบอกว่า อย่างเงี้ยต้องไปฟังเสียงสส
ครับ
คือจะคิดเองตอบเองมันก็ดูจะเกินไปต้องฟังเสียงสสที่อยู่ในเวทีสภามาตลอดนะคะก็น่าจะมีความเห็นดีๆเนี่ยแหละมันก็เลยเป็นที่มาของการประชุมภายในพรรควันนี้
ก็คือโยนไปในที่ประชุม
ค่ะ
ให้สส ได้แสดงความเห็นกันคุณผู้ชมครับในระหว่างที่เรารอมติของเพื่อไทยเนี่ยถามว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับแนวทางที่จะเคาะออกมาของเพื่อไทย มันจะเป็นในลักษณะแบบไหนได้บ้างนะครับคุณผู้ชมครับคือถ้าดูเนี่ย ในส่วนของเพื่อไทยก็จะมีทั้งหมด4ประตูด้วยกันคุณผู้ชมประตูแรกก็คือเพื่อไทยถกแล้วก็ตามหลักการบอกว่าถ้าพรรคอันดับหนึ่งที่ได้คะแนนเยอะที่สุดให้นั่งเก้าอี้ประธานสภาก็หมายความว่าเพื่อไทยยอมถอยให้กับก้าวไกลอันนี้คือสิ่งที่ทุกอย่างก็จบเนาะทุกอย่างก็จบเพื่อไทยก็ถอยก้าวไกลก็หมออ๋องใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ประตูที่2เพื่อไทยเสนอชื่อคนในพรรคของตัวเอง แข่งกับก้าวไกล
อืมแข่งนะ
ก้าวไกลเป็นหมออ๋องใช่ไหมเพื่อไทยเราบอกสมมติหมออะไรสักหมอหนึ่งหมอเอ
อา ค่ะ
ดันขึ้นมาเลยเอาคนเพื่อไทยแข่งกับคนก้าวไกลแล้วก็กำชับว่านี่คือมติพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นสสของ
อา
เพื่อไทยจะต้องยกมือโหวตให้กับคนจากพรรคตัวเอง ไปแข่งกับก้าวไกล ส่วนอีก 6 พรรคที่เหลืออันนี้ต้องไปหาไปคุยกันนะว่าจะยังไง ประตูที่ 3 ก็คือเพื่อไทยเสนอคนในพรรคของตัวเองนี่แหละ แข่งกับก้าวไกล แต่ไม่ได้มัดกับมติที่ประชุมก็คือไม่ได้บังคับว่าสสต้องยกมือนะ ให้เป็นฟรีโหวต เผื่อจะมีสสบางคนซึ่งจะมีไหมไปยกมือให้กับก้าวไกล อันนี้อาจจะยากนะฟรีโหวตมันถ้าไปแล้วเนี่ยก็น่าจะต้องยกให้กับพรรคตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมครับ และประตูที่ 4 ก็คืออ้าว ออกที่อาจารย์วันนอร์ หรือคนกลางซึ่งณวันนี้ณตอนนี้ชื่ออาจารย์วันนอร์มาแรงที่สุดว่า เพื่อไทยก็เสนอเป็นคนกลางแล้วกัน จะได้ไม่ต้องมีทั้งเพื่อไทยแล้วก็ก้าวไกล เลือกคนกลางเลย จะได้จบปัญหา
ค่ะ
นี่คือถ้าจะมาจากทางพรรคเพื่อไทยนะครับ ขณะเดียวกันก็มีแนวโน้มว่าพรรคอื่นๆ ก็อาจจะเสนอคนขึ้นมาก็ได้เหมือนกัน
ใช่นะถ้าเป็นพรรคอื่นๆเนี่ยจะเป็นไปได้2ประตูด้วยกันประตูแรกก็คือเสนอชื่อเพื่อไทยแข่งกับก้าวไกล อันนี้จะเป็นไปได้ไหมที่พรรคอื่นจะเสนอ
อันนี้พรรคอื่นก็ถ้าเสนอแบบนี้เขาเรียกว่าเสี้ยมเลย
<laughs> นั่นน่ะสิ
ให้ชนกันเลยให้ชนกันเลย
นั่นน่ะสิคะคือเสี้ยมให้ทะเลาะกันนะพูดง่ายๆกับแนวทางที่2ประตูที่2ก็คือพรรคอื่นเสนอชื่อทีเนี้ยไม่ใช่ก้าวไกลไม่ใช่เพื่อไทยแล้วแต่เสนอชื่อบุคคลที่3ที่ไม่เกี่ยวข้องกับ2พรรคบ่าวสาวที่ทะเลาะกันอยู่
ใช่ไหม คนอื่นพรรคอื่นเสนอชื่อคนอื่น ซึ่งคนอื่นๆในที่นี้ก็อาจจะกลับมาเป็นที่อาจารย์วันนอร์ก็ได้
ค่ะ
โดยที่พรรคไหนก็เสนอก็ได้นะคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นการคาดการณ์กันไว้ก่อน แล้วทีนี้เนี่ยพอเราพูดถึงชื่อของอาจารย์วันนอร์ว่าจะมาสยบความขัดแย้งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับก็ ในที่ประชุมของเพื่อไทยวันนี้ อย่างที่เราได้พูดกันตอนต้นว่าคุณเศรษฐาทวีสินก็มาประชุมด้วยเช่นกันใช่ไหมครับนักข่าวก็เลยถามว่าอ่ะถ้างั้นขออนุญาตถามคำถามนี้แล้วกันว่าอาจารย์วันนอร์ณวันนี้ มีความเหมาะสมที่จะเป็นตัวกลางนั่งเก้าอี้ประธานสภาเพื่อที่จะสยบความขัดแย้งระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยได้หรือไม่คุณเศรษฐาบอกว่าโอ้โหนี่ถามคำถามนี้เลยเหรอเป็นคำถามที่ตอบยากนะฮะเพราะตอนนี้มีการโยนชื่อมาหลายคนและแต่ละคนชื่อชั้นประสบการณ์ไม่ธรรมดาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นคงจะพูดไม่ได้ว่าอาจารย์วันนอร์เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมเพราะเอาจริงๆตัดสินค่อนข้างยากนะ
แล้วก็วิงวอนทิ้งท้ายไว้ว่าสุดท้ายแล้วนะไม่ว่าผลเรื่องเก้าอี้ประธานสภาเนี่ยมันจะออกมาแบบไหนก็ตามนะคุณเศรษฐาบอกว่าขอให้ทุกฝ่ายเนี่ยยอมกันบ้างเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากจะขอวิงวอนว่าจะออกมาเอาคำไหนก็ตามทีเนี่ยขอให้ทุกฝ่ายเนี่ย ยอมกันบ้างผมเชื่อว่ามีการ โยนชื่อมาหลายชื่อนะครับแล้วผมเชื่อว่าหลายๆชื่อนี้ทุกท่านก็มีความเหมาะสมทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทางพรรคก้าวไกลเสนอมา หรือว่าเป็นคน หรือเป็นอาจารย์วันนอร์หรือเป็นคนจากพรรคเพื่อไทยเองก็ตามที ไม่เป็นธรรมตลอดเพราะให้ผมน้อยบอกว่าใครเหมาะสมไม่เหมาะสมแล้วกันแต่ผม
คุณผู้ชมครับขณะที่อาจารย์วันนอร์หัวหน้าพรรคประชาชาติบอกกับทีมข่าวสำนักข่าววันนิวนะฮะ ว่ากระแสข่าวที่เพื่อไทยเตรียมเสนอชื่อตัวเองเป็นประธานสภาเพื่อจะได้เป็นตัวกลางยุติปัญหารอยร้าวระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ย
อืม
อาจารย์วันนอร์บอกก็มีแต่ข่าวเนาะ
อา
ยังไม่มีใครติดต่อมา
อา
แต่เมื่อกี้คุณสุริยะบอกว่าทีมเจรจาส่งคนไปท้าทาม
บอกว่าติดต่อแล้ว ค่ะ
แล้วก็ทั้งสองพรรคการเมืองที่เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลหมายความว่าเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยควรจะต้องมาจับเข่าคุยกันอย่างจริงๆจังๆเพื่อหาข้อสรุปว่า ทางออกไหน option ไหน
อืม
เหมาะสมที่สุด option ไหนดีที่สุดนะครับ
ค่ะ
อะไรที่จะทำให้เกิดความล้มเหลวเนี่ยทั้ง8พรรคร่วมเลย
อืม
โดยเฉพาะเพื่อไทยก้าวไกลเนี่ยต้องช่วยกันแก้ไขนะครับเพราะว่าไม่อยากให้ประชาชนเนี่ยเสียเวลาที่รอคอยมาและที่สำคัญคือไม่อยากให้ประชาชนเขาเสียความคาดหวัง ในการเลือกตั้งที่ผ่านมาแล้วก็ตัวคะแนนเสียงมันก็เป็นตัวบอกแล้วนะครับว่าประชาชนอยากจะให้ทั้ง8พรรคเนี่ยเข้าไปบริหารประเทศ
คุณผู้ชมซึ่งเราเนี่ยส่งนักข่าวเกาะติดในหลายจุดเลยนะทุกความเคลื่อนไหวทางการเมืองรวมถึงที่พรรคเพื่อไทยที่มีการประชุมภายในเพราะว่าตามกำหนดการที่ส่งมาให้สื่อก็คือว่าหลังจากประชุมเสร็จสิ้นภายในแล้วเนี่ยโต๊ะนี้ค่ะจะมานั่งแล้วมาแถลงทีนี้สื่อก็รอเลยนะคะนี่อันนี้เป็นภาพเก่านะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณผู้ชมเมื่อตอน
ครับ ใช่
11:45 น.ปรากฏว่านักข่าวเราบอกรอเกอร์ค่ะ
เพราะว่าการประชุมของเพื่อไทยยุติลงแล้วซึ่งถ้าเรายึดในคำให้สัมภาษณ์ ของคุณหมอชลน่านเมื่อวานน่ะที่ไปก้าวไกลคุณหมอชลน่านบอกจะเคาะได้ก่อนเที่ยง
ค่ะใช่
แต่ปรากฏว่า ก่อนเที่ยงจริงๆอยู่ๆก็เลิกประชุมซะอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ
คุณสุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์บอกว่ายังไม่จบเอ้าทุกคนก็งงเอ้า
เออ
ยังไม่จบเหรอครับมันควรจะต้องจบแล้วหรือเปล่า
อ้าวตัวใหญ่มาก
ข้อเสนอประธานสภายังไม่สะเด็ดน้ำแต่คาดว่าภายในวันนี้จะจบได้
อืม
แล้วนักข่าวก็เลยแซวคุณสุทินว่า ระวังนะเดี๋ยวจะได้ฉายาจอมเลื่อนนะ
ค่ะ
เป็นโรคเลื่อนเนี่ย เลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนหลายๆรอบแล้วนะครับคุณผู้ชมครับก็คุณสุทินบอกไม่เป็นไรไม่ได้กังวลนะครับเพราะก็มั่นใจว่า มันมีเหตุแล้วมันมีผล ในการที่จะอธิบายให้กับ คอการเมืองหรือคนไทยเข้าใจได้ว่าทำไมถึงต้องเลื่อน
ค่ะ
และถ้าเกิดแถลงเสร็จคุณสุทินบอกนี้เลยถ้าแถลงเสร็จเชื่อว่าประชาชนที่รอติดตามอยู่ จะแฮปปี้มีความสุขใจยิ้มได้
นะ แล้วคือให้คำมั่นด้วยนะบอกว่าคือเชื่อเลยว่ารัฐบาลก้าวไกลเพื่อไทย8พรรคร่วมทั้งหมดเนี้ยจะไม่ล่มแน่นอนแล้วก็บอกว่าคืนนี้รอเลยค่ะ
คืนนี้
นะคืนนี้รอคณะกรรมการเจรจาจะแถลงกันนะคะซึ่งทุกคนก็มีแนวทางในการลงมติก็อย่างที่บอกแหละเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยจะจบลงด้วยดี